คุณตาคุณยายคะ
จ๊ะ
การดูแลสุขภาพเนี่ย คือเราต้องออกกำลังกายเยอะๆ กินของที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
นั่นก็ถูกจ้ะ แต่ก็มิใช่ทั้งหมดหรอก
ใช่แล้ว สุขภาพนะไม่ได้มีแค่เรื่องเกี่ยวกับร่างกาย แต่จิตใจก็ใช่ และก็ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกมาก ถ้าหนูอยากรู้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกัน
คำว่าสุขภาพหมายถึงระดับความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ ซึ่งไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรืออยู่ในช่วงวัยไหน สุขภาพก็จะเป็นสิ่งที่ยึดโยงกับชีวิตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงกล่าวได้ว่าผู้ที่สามารถรักษาสุขภาพได้ดีทั้งกายและใจ ก็คือผู้ที่จะมีความสุขนั่นเอง สุขภาพกายคือการที่สภาพร่างกายยังคงสมบูรณ์ ไม่มีโรคภัย แต่จะต้องทำอย่างไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจทางด้านอาหารการกิน การออกกำลังกาย รวมไปถึงการพักผ่อนอย่างเพียงพอ รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงอายุของเรา และทักษะต่างๆที่จะส่งผลต่อชีวิต การรับประทานอาหารที่ดี คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สะอาด และปลอดภัย ทานให้ครบ 5 หมู่ หลีกเลี่ยงอาหารอันตรายอย่างเช่น อาหารที่มีไขมันสูง อาหารรสจัด และอาหารที่ไม่ได้ปรุงสุกครับ การดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยๆเพียงวันละ 8 แก้ว ให้ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นการช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ลดความอยากอาหาร กระตุ้นสมองและหัวใจ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทั้งยังช่วยลดอาการอ่อนเพลียได้อีกด้วย แหม อย่างกับยาวิเศษเลยใช่ไหมล่ะครับ ใช้เวลาเพียงสัปดาห์ละ 3 วัน ในการออกกำลังกายครั้งละ 20-30 นาที เพื่อสุขภาพของตัวคุณเอง นอนหลับให้เพียงพอ อย่างน้อย 8 ชั่วโมงต่อวัน ขับถ่ายเป็นเวลา ไม่กลั้นอุจจาระ หลีกเลี่ยงการซื้อยามารับประทานเองโดยไม่ผ่านคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ งดสูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และการใช้สารเสพติดนะครับ และสุดท้ายเราเองอาจจะไม่ได้รู้ตัวเราเองดีที่สุดเสมอไป การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นการตรวจรักษาสุขภาพช่องปาก การตรวจวัดสายตา การวัดมวลกระดูก รวมไปถึงการตรวจสุขภาพประจำปี ถือซะว่าเป็นการสแกนตัวเราเอง ว่าเราจะดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างไรในอนาคตครับ และเมื่อมีร่างกายที่แข็งแรง ก็ควรมีจิตใจที่เข้มแข็งเช่นเดียวกัน สุขภาพทางจิตใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับสุขภาพร่างกาย บางทีอาจจะสำคัญกว่าเสียด้วยซ้ำ ซึ่งจะช่วยให้เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มีจิตใจมั่นคง สามารถรับมือและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ และวิธีการส่งเสริมสุขภาพจิตนั้น เราสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ดังนี้ครับ เริ่มที่การดูแลจิตใจของเราเองด้วยการหมั่นทำให้จิตใจแจ่มใส มองโลกในแง่บวก เพื่อฝึกให้ตนเองเป็นสุข ไม่เป็นทุกข์กับสิ่งใดง่ายๆ เตรียมใจไว้เสมอว่าสิ่งต่างๆ ทั้งตนเองและบุคคลรอบข้าง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา หากิจกรรมที่ชอบเผื่อไว้บ้าง เมื่อเกิดความเครียดในชีวิต จะได้มีอะไรไว้ช่วยผ่อนคลาย นอกจากตัวเราแล้ว สภาพแวดล้อมที่ดีก็เป็นเรื่องสำคัญ บรรยากาศและสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว คือความสุขมหาศาล ส่วนความสัมพันธ์กับมิตรสหาย ก็เป็นเรื่องจำเป็นเช่นกัน ลองเปิดใจและเป็นมิตรกับผู้อื่น ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักกัน แต่หากขึ้นชื่อว่าเป็นมิตรต่อกัน ย่อมดีเสมอ ทำตนให้เป็นที่รัก มีความเมตตาโดยไม่หวังผลตอบแทน ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นให้มากเท่าที่จะทำได้ และเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น จะทำให้สามารถเข้ากับผู้คนได้ทุกระดับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติอย่างเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ในบางครั้งเราเองอาจจะหลงลืมตัวไป เราจึงควรหมั่นใส่ใจ เพื่อสุขภาพทางจิตใจที่ดีของตนเองและคนรอบข้างครับ การดูแลสุขภาพให้ดีทั้งกายและใจ อาจฟังดูเป็นเรื่องยาก แต่หากได้ปฏิบัติจนเป็นนิสัยแล้ว ก็จะพบว่าใครๆ ก็สามารถทำกันได้ง่ายๆ ทั้งยังส่งผลดีต่อตัวคุณเองอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ